ทุกคน ช่วงนี้ที่มาเลเซียก็เหมือนบ้านเราแหละช่วงฝนตก ก็เหมือนภาคใต้ทางภาคใต้บ้านเราแหละ ฝนจะตกกัน แล้วหญ้าเยอะนี่จะก็เขียวชอุ่มขึ้น ตามคลองตามอะไรนี่แหละ ก็เหมือนภาคใต้บ้านเรานั่นแหละช่วงนี้ มาเลเซียก็เหมือนภาคใต้บ้านเรามีสวนปาล์มสวนยาง คนก็อยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรตามหมู่บ้าน หญ้าเยอะก็จะขึ้นกันแบบเขียวชอุ่มเลยแหละช่วงนี้ คนเขาก็อยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรบ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นกัน เสาร์อาทิตย์ แต่ รัฐปีนังที่เราอยู่นี่ ส่วนมากก็โรงงานจะเยอะ คนก็จะทำโรงงานกันเยอะ แต่บางพื้นที่นี่ก็ ทำนา บางทีก็ทำนา บางทีก็ ปลูกสวนยางสวนปาล์มกัน ที่เราอยู่คือรัฐปีนังจะโรงงานเยอะหน่อย ก็จะทำโรงงานกันเยอะ ก็นี่ พื้นที่ว่างเขาก็ปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นอะไร พวกขนุนพวกอะไรเหมือนบ้านเรานี่แหละ ก็บ้านเหมือนนี่แหละเป็นหมู่บ้านจัดสรร ก็ตามอะไรกันอย่างนี้แหละ แต่ถ้าแต่ก็ดีหน่อยทางนี้รัฐบาลเขาบังคับค่าแรงชั้นต่ำที่ในราวหมื่นแปด หมื่นแปดพัน บ้านเรายังเก้าพันอยู่วันละสี่ร้อยกว่าห้าร้อยแต่เดี๋ยวนี้รัฐบาลเขาภาคบังคับ ให้นายจ้าง จ้างวันเดือนละหมื่นแปดพันแล้วแต่ก่อนหมื่นห้าพอได้รัฐบาลชุดใหม่เขาก็ ภาคบังคับให้นายจ้าง แรงงานชั้นต่ำหมื่นแปดกันแล้ว อืมก็ ดีขึ้นมาหน่อย ดีขึ้นมาหน่อย ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าของมันก็แพงขึ้นทุกวันนะ ก็เลย เงินเดือนก็ขึ้นมานิดหน่อยอ่ะก็พออยู่กันได้อย่างเงี้ย